สวัสดีค่ะหมอตุ๊กนะคะจากช่องสาระตุ๊กหมอยาไทย Intrend ค่ะวันนี้หมอตุ๊กชวนมาดื่มชานะคะชาที่ช่วยลดไขมันความดันเบาหวานและช่วยทำให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้นนะคะ นั่นก็คือชาสมุนไพรกระเทียมกระชายแล้วก็ขิงค่ะตามแพทย์แผนไทยแล้วนะคะคนที่มีอาการความดันไขมันเบาหวานหรือว่าการไหลเวียนของเลือดไม่ดีนะคะการที่เลือดมีการปนเปื้อนกับของเสียนะคะซึ่งอาการเหล่านี้เกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเรานั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมการกินนะคะการที่เราบริโภครสหวานมันเค็ม เย็นหรือว่ารสจัดมากเกินไปนะคะแล้วก็บริโภคเนื้อสัตว์เป็นจำนวนมากแต่บริโภคผักผลไม้นะคะน้อยแล้วก็แต่ละวันเนี่ยเราดื่มน้ำน้อยด้วยนะคะมีการคั่งค้างของเสียอยู่ตามผนังลำไส้นะคะหรือว่าคนที่มีอาการนั่งนิ่งเนิ่นนานนะคะโดยเฉพาะช่วงนี้นะคะ work from home นะคะอยู่กับบ้านนานอาจจะทำงานนั่งนานไปหน่อยนะคะไม่ค่อยได้ยืดเหยียดไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะคะรวมไปถึง พอทำงานเพลินๆก็เกิดอาการกลั้นอุจจาระปัสสาวะนะคะซึ่งทำให้การขับถ่ายของเราเนี่ยไม่เป็นปกติไม่ได้ขับถ่ายทุกวันจนเกิดอาการท้องผูกถ้าเราใช้พฤติกรรมเหล่านี้เป็นเวลานานๆเนี่ยก็ส่งผลถึงสุขภาพในปัจจุบันได้นะคะอย่างเช่นมีอาการเวียนหัวบ้านหมุนนะคะเป็นลมบ่อยๆนอนไม่ค่อยหลับนะคะนั่นเพราะว่าโลหิตร้อนรวมมาถึงมีอาการปวดตึงบริเวณคอบ่าไหล่การไหลเวียนไม่ดีเกิดลมค้างค้างนะคะ อุณหภูมิในร่างกายเขาเรียกว่าร้อนเป็นตอนเย็นเป็นตอนก็คืออุณหภูมิไม่สม่ำเสมอเนื่องจากการที่มีลมค้างๆอยู่ในร่างกายนะคะซึ่งนานวันเข้าเส้นเอ็นเหล่านี้แห้งก็ส่งผลทำให้เส้นเลือดแตกไปถึงจุดของอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะคะดังนั้นเนี่ยถ้าใครที่มีปัญหาเหล่านี้ควรที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะหนึ่งในวิธีที่จะช่วยทำให้อาการความดันเบาหวานไขมันแล้วก็การไหลเวียนโลหิตดีขึ้นนะคะนั่นก็คือการดื่มชาสูตรนี้เลยนะคะสูตรขิงกระเทียมกระชายนะคะเรามาดื่มชาสูตรนี้กันนะคะเพื่อจะได้ลดไขมันความดันเบาหวานนะคะและเพิ่มการไหลเวียนโลหิตนี่ก็คือกระชายนะคะขิงแล้วก็กระเทียมค่ะเราใช้สมุนไพรสามตัวนี้เท่านั้นนะคะเรามาดูสรรพคุณของขิงกระชายกระเทียมกันเลยค่ะกระชายจะมีรสเผ็ดร้อนขมนะคะส่วนหัวตัวนี้ของกระชายนะคะก็จะช่วยแก้การปากเปื่อยแก้ปากแตกปากเป็นแผลนะคะแก้ปวดมวนในท้องขับปัสสาวะบิดมูกเลือดนะคะส่วนแง่งใหญ่นะคะหรือว่ารากใหญ่เนี่ยตัวนี้นะคะก็จะช่วยบำรุงกำหนัดนะคะกามไตด้านทำให้จิตใจชุ่มชื่น ส่วนขิงนะคะขิงก็จะมีรสหวานเผ็ดร้อนนะคะก็จะช่วยขับลมในลำไส้ขับผายลมแก้ไอเจริญอากาศธาตุช่วยย่อยอาหารนะคะแก้แน่นอกหรือว่าอาการจุกเสียด แน่นท้อง แก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ ส่วนกระเทียมนะคะ กระเทียมก็มีรสร้อนฉุนนะคะ มีสรรพคุณแก้ไอ ขับลมในลำไส้ ขับโลหิตและดู ขับปัสสาวะ ขับเนื้อร้ายกระจายโลหิต แก้เสมหะและลม แก้ปวดมวนในท้อง แล้วก็บำรุงธาตุค่ะ สามตัวนี้นะคะ เราใช้อย่างละหนึ่งขีดนะคะ กระเทียมหนึ่งขีด กระชายหนึ่งขีด แล้วก็ขิงหนึ่งขีด อย่างละเท่าๆกันนะคะ โดยทำความสะอาดล้างให้เรียบร้อยนะคะ โดยขิงก็ขูดขูดเปลือกออกนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อง่ายในการปั่นนะคะ เมื่อหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาลงไปในโถปั่นใส่รวมกันได้เลยนะคะ น้ำที่เราใช้เราจะใช้สามลิตรนะคะ ก็ค่อยๆใส่นะคะ ปั่นจนละเอียด แล้วก็เพิ่มน้ำลงไปได้นะคะ คนให้เข้ากัน แล้วก็กรองเอาแต่น้ำนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่หมอตุ๊กทำไปแล้วนะคะ กินได้ทุกวันเลยนะคะ โดยวิธีดื่มก็คือเราดื่มในช่วงเช้านะคะตื่นเช้ามาเราดื่มเลยนะคะ ครั้งละหนึ่งแก้วเป๊กนะคะ หรือว่าสามสิบซีซี ก็คือแก้วนี้นะคะสามสิบซีซีค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวหมอตุ๊กดื่มให้ดู นี่นะคะ กลิ่นหอมนะคะ ปะปนกันไป มีความร้อนกลิ่นของกระเทียมจะเยอะสุดนะคะ จะมีกลิ่นของกระเทียมแต่ไม่ถึงกับฉุนมากนะคะ แต่ว่าจะมีกลิ่นมากกว่าขิงหรือว่ามากกว่ากระชายนะคะ กินแล้วก็จะมีรู้สึกว่ามีความร้อนที่คอนะคะ ถ้าต้องการแต่งกลิ่นแต่งรสให้มีความกลมกล่อมมากขึ้นนะคะ ก็สามารถเติมน้ำผึ้งมะนาวได้นะคะ เติมเกลือได้นิดหน่อยนะคะ กินง่ายนะคะ นี่หมอตุ๊กทำเพื่อที่จะล้างไขมันตัวเอง แล้วก็ทำเผื่อให้สมาชิกในบ้านด้วยนะคะ ก็ลองทำกันดูนะคะ แล้วลองสังเกตตัวเองว่าหลังจากที่เราดื่มชาสูตรนี้ไปแล้วเนี่ย อาการต่างๆเนี่ยเป็นยังไงบ้าง มีความดีขึ้นมากน้อยอย่างไรนะคะ เมื่อเรารู้จักสมุนไพรดีแล้ว เราก็สามารถใช้สมุนไพรได้อย่างถูกต้องถูกโรคนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีและเพื่อความปลอดภัยนะคะ แล้วพบกับสาระดีๆของช่องสาระตุ๊กหมอยาไทย Intrend ได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ